เราทำเพื่ออาสาดับไฟป่า สามารถใส่หน้ากากป้องกันทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คาร์บอนไดออกไซด์และคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ย ดังนั้นถ้าเราทำหน้ากากตัวนี้ขึ้นมา การทำงานของเขาก็จะสะดวกมากขึ้นแล้วก็สบายมากขึ้นครับ โครงการนี้นะครับ เราทำเพื่ออาสาดับไฟป่าเพราะว่าการเข้าพื้นที่ของอาสาดับไฟป่าเนี่ยจะใช้ระยะเวลานานและลำบากและอีกอย่างหนึ่งคือ การใส่หน้ากากเพื่อป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเขาจะอึดอัดแล้วก็ร้อนดังนั้นคือ เราสร้างหน้ากากเนี่ยเพื่อให้อาสาดับไฟป่าเนี่ยสามารถใส่หน้ากากป้องกันทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คาร์บอนไดออกไซด์และคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยได้อย่างสะดวกแล้วหายใจได้อย่างคล่องดังนั้นถ้าเราทำหน้ากากตัวนี้ขึ้นมา การทำงานของเขาก็จะสะดวกมากขึ้นแล้วก็สบายมากขึ้นครับ เนื่องจากว่า เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยถ้าทุกคนได้ลองใส่แล้วนะครับก็จะรู้สึกว่ามันอึดอัด ร้อนแต่หน้ากากชุดนี้ MASQURAX for Firefighter New Models เนี่ยก็จะเป็นหน้ากากที่สามารถหายใจได้สะดวกแล้วก็ประสิทธิภาพในการ ป้องกันเนี่ยได้มาก ทุก รูปหน้านะครับทุกโครงหน้าของของผู้ใส่นะครับเพราะมันเป็นความดันบวกแล้วระบบการกรองเนี่ยกรองได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคือ ผู้ใส่จะไม่อึดอัดประสิทธิภาพในการกรองกรองได้ดีมากอันดับที่สามคือสะดวกต่อการใส่แล้วก็สามารถที่จะ ประหยัด ในค่าใช้จ่ายในการซื้อหน้ากากพวก เอ็น เก้าสิบห้า ด้วยนะครับ ตัวหน้ากาก MASQURAX นะครับใน โมเดลนี้นะครับก็จะมีตัวหน้ากาก Pilot ที่เรา ดี ไอ วาย นะครับเพื่อมาต่อกับตัวกรองนะครับสิ่งสำคัญนะครับคือ หลักๆนะครับก็จะมีหน้ากากแล้วก็ตัวกรองนะครับซึ่งตัวกรองตัวนี้ เรามาดูตัวกรองก่อนนะครับในระบบการกรองนะครับตัวกรองตัวนี้ครับมันจะดีกว่ารุ่นก่อนเพราะว่าการรั่ว ของระบบการกรองเนี่ยจะน้อยมาก เพราะว่ามันมีตัวซีลตัวนี้อยู่นะครับ อ่าพอมาพูดถึงระบบการกรองเสร็จเรียบร้อย ตัวกรองตัวนี้จะมี สาย สายตัวนี้ครับเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างระบบกรองมาถึงหน้ากาก ซึ่งตัวระบบหน้ากากเนี่ยก็จะต้องมีข้อต่อเพื่อส่ง อากาศที่บริสุทธิ์เข้าไปยังหน้ากาก อ่าอันนี้คือระบบทั้งหมดนะครับของระบบการกรอง ซึ่งตัวนี้ สามารถ มีประสิทธิภาพการกรองได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับส่วนเสริมนะครับอีกอันหนึ่งนะครับก็คือตัวที่จะยึดตัวกรองนะครับเราทำเป็นตัวกระเป๋า ตัวกระเป๋าเนี่ยก็มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถที่จะใส่น้ำแล้วก็ใส่อาหารหรือเสบียงต่างๆนะครับที่จะเหมาะสมต่ออาสาดับไฟป่านะครับอันนี้ก็เป็นส่วนเสริมเพิ่มเติมที่เราได้รับคอมเมนต์ มาจากอาสาดับไฟป่านะครับ สำหรับการนำไปใช้จริงนะตอนนี้นะครับเราก็ใช้ในโครงการ ซี เอ็ม ยู Model นะครับ ในอุทยานแห่งชาติศรีลานานะครับแล้วก็ หมู่บ้านป่าตึงงามนะครับเราให้เจ้าหน้าที่อาสาดับไฟป่าลองใช้นะครับคือปีนี้น่าจะใช้ได้อย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเรามีการทดสอบบ้างบางส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับปีนี้เราจะ แจกอาสาดับไฟป่าแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับไฟป่านะครับก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กล่องหรือ ห้าสิบ ชุดนะครับ